สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่ปากับสามี <laughs> เราขับรถออกจากเมืองที่เราอยู่นะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ที่เราจะไปเที่ยวกันค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในระหว่างเดินทางไปค่ะ ในทริปนี้พี่ปาก็จะพาดูรอบๆทางเนาะก็ในระหว่างทางไม่ว่าจะเป็นฟาร์มม้า ฟาร์มวัวนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวพี่ปาก็จะพาดูรอบๆไป แล้วก็ไปเจออะไรมั่งนะคะ ทุกคนไปด้วยกันนะคะ พี่ปาฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปกันจ้า มานอกเมืองนะคะ มาดูวิวถนนหนทาง เราอยู่ในบ้านมานาน วันนี้พามาออกมาดูวิวนอกเมืองนะคะ ทุกคนค่ะ วิวสวยมาก ต้นไม้เขียวขจีไปหมดเลยค่ะ แต่แดดค่อนข้างจะร้อน Where we go, baby?
Ocala.
Ocala. How look like Ocala?
I don't know.
We never been there.
Alligators.
Oh, okay. Alligator, then monkey.
No, that's a Silver Springs.
Oh, okay. So เดี๋ยวเราดูวิวไปด้วยกันนะคะทุกคน
นอกเมือง รถก็จะดูโล่งๆ แล้วก็วิ่งเร็วมากค่ะ
แดดฟ้าสว่าง แดดส่อง
ช่วงนี้รถวิ่งเร็วมากค่ะทุกคนค่ะ แต่พี่ปาก็อยากให้ทุกคนเห็นวิวข้างๆนะคะ ตรงที่เราเห็นนี่คือทั้งหมดนี้คือฟาร์มวัวหมดเลยนะคะ ฟาร์มเขาเลี้ยงวัว สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะวัวก็จะมีแอบนอนอยู่ข้างๆร่มหรือใต้ต้นไม้อย่างนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าแดดมันร้อนนั่นเองค่ะอู้ยสะออนเนาะทุกคนค่ะ ทุกคนที่เขามีวัวเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ พอเห็นแล้วก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงบ้านจริง ๆ ค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ
ทุกคนค่ะ ก็เราก็ขับรถไปเรื่อยๆ ก็ดูฟาร์มไปเรื่อยๆ เมืองนี้ Ocala เป็นเมืองที่มีฟาร์มนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเลี้ยงวัวเลี้ยงม้านะคะ ทุกคน เมื่อกี้เราผ่านมาก็เป็นฟาร์มวัวนะคะ แล้วก็ที่เราจะแวะไปนี้ก็คือผ่านไปนะคะ ไม่ใช่แวะ ก็เป็นฟาร์มม้านะคะ แดดร้อนมากเขาก็ไม่เอาม้าออกมาค่ะ การแข่งขันกีฬาม้าก็จะไม่มี เพราะว่าม้าจะต้องพักผ่อน แดดแรงๆอย่างนี้เขาก็เอาม้าเข้าร่มนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยเห็นน้องม้าออกมาวิ่งนะคะ เห็นแต่ลู่หรือเห็นที่สนามฝึกเท่านั้นเองค่ะ อย่างเงี้ยถนนออกมานอกเมืองน่ากลัวมากค่ะ เพราะว่ารถใหญ่เยอะมากค่ะ เยอะจนน่ากลัวน่ะเนี่ยค่ะข้างๆพี่เนี่ยก็รถใหญ่ใหญ่จริง เห็นไหมมันใหญ่มากดูฝั่งโน้นสินะใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ เริ่มเข้าเมืองแล้วนะคะ รถก็เริ่มจะแออัดขึ้นค่ะทุกคนค่ะ เดินทางไม่ง่ายนะคะ เราไม่ค่อยได้ออกมานอกเมืองอย่างนี้ พอออกมาแล้วก็รถวิ่งเร็ว พร้อมด้วยมีแต่รถทรัคใหญ่ๆ เยอะไปหมดเลยค่ะ ใหญ่มาก <laughs> กอไก่ล้านตัวเลยค่ะทุกคน
เรามาถึงที่พักแล้วนะคะ ก็หน้าล็อบบี้ก็จะมีชิงช้าอย่างนี้นะคะพอเข้ามาข้างในก็จะเป็นโต๊ะอาหารค่ะ อันนี้คือโมเทลนะคะ ไม่ใช่โรงแรม เนี่ยค่ะ ก็เราไม่ได้เห็นม้าในฟาร์ม เราก็มาดูม้าข้างกำแพงในล็อบบี้ของโมเทลกันแล้วกันนะคะ <laughs> อยากจะอยู่ชั้น 3 แต่พี่ว่าชั้น 1 ก็พอแล้วขี้เกียจเดิน
Honey, how was it?
Okay,
How you feel?
And they're off.
<laughs> ถึงห้องพักแล้วนะคะ <laughs> โอ้ย how was it, babe? How you think? นี่คือเป็นโมเทลนะคะทุกคนค่ะ ไม่ใช่โรงแรม คือแบบอำนวยความสะดวกแบบดีเลิศมากนะคะ คือเราเห็นเขารีวิวมาแบบเลิศนะเราก็เลยมาพักนะคะค่ะมันเป็นนะ
4,500 baht.
เนี่ยประมาณสี่เกือบ5,000นะคะ บาทนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ที่นี่มันเป็นเมืองม้าก็จะเห็นรูปม้าตามกำแพงอย่างนี้ต่างๆ
Has a pool.
เนี่ยค่ะคนอันนี้คือห้องน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำกว้างมากนะคะก็ห้องน้ำอันนี้คืออ่างอาบน้ำก็มีคู่อย่างนี้นะคะอุ้ยใครอยู่ในกระจกนั่นอุ้ยเนี่ยค่ะอันนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะมีเตารีด มีที่รีดผ้า แล้วที่ห้อยอยู่นี่คือสำหรับไดร์เป่าผมนะคะ
Pretty nice.
จะมี shelf ตรงนี้นิดหนึ่งเพื่อสำหรับวางของ แล้วก็จะมีเซฟนะคะ มีเซฟให้นี่ open up there เนี่ยค่ะ ที่วางของมันก็มีให้ ไม่ได้ดูหรูหราแต่น่าอยู่ค่ะ มีกาแฟแก้วมีเนี่ยค่ะเขาก็มีไมโครเวฟนะคะ แล้วก็นี่ค่ะตู้เย็นเล็กๆนะคะ วางของเขาก็มีให้ครบนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ก็มี deck ทำงานหน้าสระน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้แดดมันหุบก่อนแล้วเราจะลงไปเล่นน้ำกันค่ะ
เรามาเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็อาบน้ำอาบท่าออกไปเดินสำรวจ downtown Ocala กันนิดหนึ่งค่ะ ก็หลังจากที่เราเดินสำรวจไปรอบๆ แล้วเราก็เจอร้านอาหารถูกใจ พอเราเข้าไปจองคิวเขาบอกว่าอีกครึ่งชั่วโมงให้กลับมา เราก็จะเดินสำรวจไปรอบๆอย่างนี้นิดหนึ่งนะคะ รอคิวค่ะ สามีพี่หลังจากได้ยินเสียงเพลง ก็อยู่ไม่ได้ค่ะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ แต่พี่ไม่สามารถจะเปิดเสียงได้ค่ะ เพราะว่าเพลงดังมากนะคะ ก็กลัวลิขสิทธิ์ของเขานะคะทุกคน ก็นานๆจะได้เห็นสามีพี่อยู่ในสภาพแบบนี้มีความสุขมากค่ะ เนี่ยค่ะ นางก็จะได้ยินเสียงเพลงก็จะเบิกบานอย่างนี้แหละค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะย้อนกลับไปที่ร้านอาหาร ว่าเราใกล้จะได้คิวหรือยัง พอเดินมาก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะทุกคนค่ะ ไปกันค่ะ พอเราย้อนมาถึงร้านอาหาร เขาก็บอกว่ายังไม่เสร็จ เลยเดินต่ออีกหน่อยค่ะ <laughs> มีคนเดินผ่านมาเห็นแล้วถือกล้องเขาก็มาทำท่าลิงใส่ค่ะทุกคนค่ะ ก็เดินแวะนั่งตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย รอไปอีกค่ะ เกือบชั่วโมงแล้วนะคะทุกคนค่ะ พยายามจะแสดงให้สามีหายเครียดนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็เดินมานั่งอยู่ข้างๆร้านอาหารเหมือนเดิมค่ะ ไปตามร้านอาหารมีชื่อหน่อยก็ประมาณนี้แหละค่ะ
เรานั่งตั้งแต่คนเต็มร้านจนไม่มีคนค่ะทุกคนค่ะ <laughs> คือไม่รู้ว่าเขาลืมเราหรือว่ายังไงนะคะ เขาไม่กลับมาอีกเลยค่ะ <laughs> I talking about, I don't know, we come here from busy time until the nobody here.
Still no food.
เออใช่ เรายังไม่ได้อาหารเลยค่ะ สามีใจดีมาก <laughs> ไม่โวยวายเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้คือ grouper, right? Yeah, okay.
Grouper and dooley.
Grouper and dooley. What mean dooley, baby?
Some New Orleans thing.
<laughs> New Orleans โอเค แล้วก็นี่ก็คือทูน่านะคะ สลัดทูน่า อันนี้คือครัวซองนะคะ
What time we come here? เรามาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งตอนนี้3 ทุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็หมดไปหนึ่งวันตั้งแต่ออกจากบ้านมา แล้วก็พาแวะเที่ยวนู่นนี่นั่น ผลสุดท้ายเราก็มาจบลงที่ร้านอาหาร ตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าแล้ว วันนี้ทั้งวันและก็อีกครึ่งคืน <laughs> ก็พวกเราก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเที่ยวไหนก็ตามพวกเราไปนะคะ ทุกคนค่ะ พวกเราไปแล้ว บ๊ายบาย Next video, right?
Happy anniversary.
Okay, <laughs> happy anniversary. See you next video. ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.